เยอะ ทิ้งงั้นเลยวะ
อ้าวลืมแว่น เป็นไงวัยรุ่นวันนี้ออกเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ จากสวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ คุณปู่ลุนน้องบัวงามจ้าแม่ นะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมวันนี้ หนุ่มน้อยบัวงามออกเที่ยวอีกแล้วนะคะออกเที่ยวอีกแล้ว ตามใจวัยรุ่นสักหน่อยนะคะ ไปเที่ยวบ้านไปพี่เป๊ปซี่นะคะ ควานรุ่นเก่านะคะควานรุ่นเก่า พี่เป๊ปซี่ไปไหนเนาะโอ้ใครเนาะมาอยู่แทนที่ตรงนี้ พี่โอ้พี่เป๊ปซี่อยู่ เดี๋ยวรอน้องบัวงามก่อนว่าจะพากันออกไปเที่ยวไหนนะคะเดี๋ยวรอดูก่อนว่า ชวนกันไปเที่ยวไหนเนาะต้องรอพี่บัวงามมาถึงก่อนนะคะถึงจะได้ ไปเที่ยวพร้อมกันนะคะ พี่เป๊ปซี่ยังไม่ได้แต่งตัวเลย แล้วโตนะเจียง เออ หุยไปกล้ำนักกระไดให้กับบดิ้งเนาะ นี่นะคะพี่เป๊ปซี่ อันนี้อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่บ้าน นี่นะคะโอ้พี่เป๊ปซี่มีเสบียงตุนไว้แล้วนะพร้อมด้วย ฟืนเอาไว้ ก่อไฟผิงเย็นนี้นะคะ นี่นะพี่เป๊ปซี่ออกมาอยู่นี่ไหมตอนเย็น แล้วหาย ชุดหล่อของเรา พี่บัวงามถึงนี่แล้วนะคะ แวะหรือเปล่าเนาะแวะอาบน้ำบ้านพี่เป๊ปซี่ก่อนก็ได้นะคะพี่บอกโอ้ยผมไม่อาบหรอกครับหนาวขนาดนี้ ผมก็แปะโป้งไว้ก่อนนะครับ หายหนาวเมื่อไหร่แล้วผมจะอาบนะครับ <laughs> หายหนาวเมื่อไหร่อู้มันปีหลังปีใหม่นู่นนะพี่บัวงาม ถึงจะหายหนาวไม่เป็นไรผมทนได้
รอหนึ่งบ่
คุณตาถาม
ฮะ
เอลอหนึ่งบอนะไป เอลอหนึ่งเต
กันด้วย
น้องเอกอยู่นี่ อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวผู้ใดมา
แวะมาหาพี่เป๊ปซี่แต่พี่เป๊ปซี่ไม่ว่างนะคะวันนี้เรา เจียงกันขอนาเนาเจียงกันขอนาเนา ฮะ อ๋อพี่เป๊ปซี่ไม่ได้ออกเที่ยวนะคะรอ
จะมงกินที่ตะกองไง
เจ๊ไพบูลย์ที่จะมาหานะคะ
ลำลง ลำลงกี่
ให้นาขันขึ้นนะคะให้นาขันขึ้น <laughs>
อ้าวลง
เปลี่ยนควานแล้วเปลี่ยนควานแล้ว
ไปย้อนกันเลยเต้นปอง รอเลย เอ้า
<laughs> นี่ <laughs> ขึ้นเหมือนลิงเลย <laughs>
ที่พื้นน้ำเปล่าโนจะ
เดินเที่ยวด้วยกัน
นึกแตงหน่อย
เดินเที่ยวด้วยกันไปทั้งสามเชือกเลยวันนี้โอ้โห
ในทม
หางน้องหนูเนาะทำไมสวยจัง
ได้อยู่ทบที่ว่าที่มาตู้เนาะ ได้
ได้จะถ่ายคลิปวะ
นี่นะเปลี่ยนควานแล้ว เปลี่ยนควานแล้วให้นักขันขึ้นนะคะนักขันลองพี่บัวงามเอ้าลองมาตั้งนานแล้วลองบ่อย แล้ว แต่ก็คุณตาก็เดินตามอยู่นะคะ น้องไม่เป็นไรนะน้องไม่เป็นไร ให้แต่ขึ้นได้ ระวังตรงขึ้นตรงลงแค่นั้นแหละ วันนี้มีสามหนุ่มสามมุมเดินตามด้วยกันนะคะ เดินตามด้วยกัน กะว่าจะออกไปหลีสาวแถวไหนเนาะ สาวเขาไม่อยู่แล้วสาวเขาออกไปทำ ไปเที่ยวไหนแล้วก็ไม่รู้สาวเรา นี่นะคะ อ๋อเจ๊ไพบูลย์ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเลยนะขัน นู่นเจ๊ไพบูลย์ยังอยู่ข้างในเจ๊ไพบูลย์บอกว่าจะมาหาพี่เป๊ปซี่แต่ นี่ก็5 โมงจะ6 โมงแล้วแต่ยังไม่เห็นพี่เป๊ปซี่ออกมาพี่ เจ๊ไพบูลย์ออกมาเลย
แมนไอ้สลิก ไอ้จีด คือเจียม พืชมัน
กัดกล้วยโก้ก็บ่มะเน่าก็แม่น กระบือแล้ว
เอ้ยจีบุจีลบ
นะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสวัสดีแม่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ หนุ่มน้อยบัวงามของเรา ดูนะคะว่าจะแวะไปไหนอ๋อไปนี่ก่อนนะคะไปนี่ก่อน ไปดูเจ๊ไพบูลย์ก่อนนะคะเจ๊ไพบูลย์นัดกันกับ พี่เป๊ปซี่อยู่นะ เฮ้ยมองไล่สดบ่ เดินเที่ยวด้วยกัน เจอบรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนี่ในศูนย์คดนี่รู้สึกว่าจะคลึกครื้นหน่อยนะคะรู้สึกว่าจะคลึกครื้นเพราะว่า ต่างคนก็ต่างออกมาเดินเที่ยวกันนะคะ เดินเที่ยวกันรับบรรยากาศ ยามหน้าหนาว บรรยากาศหน้าเด่นนี่หน้าตอนเย็นนี่ มันสดชื่นนะคะมันสดชื่น คนตามมาด้วยแล้วก็น้อง เดินเป็นเพื่อนพี่บัวงามเพื่อนหายแล้วนะคะเพื่อนที่มาด้วยกันสองคนนี้หายไปแล้ว คือแยกกันคนละทางแต่ น้องบัวงาม แยกมาซุ้มเขียวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มันมีทางทะลุมาทางนี้ก็ได้นะคะทะลุไปนู่นก็เป็นบ้านสาวน้อยแตงโมของเราส่วนมานี่ก็ อยู่คนละซอย อ้าว ใครจะไปไหนเนาะ ใครจะไปไหนเนาะ พี่บัวเขียวเตรียมรถจะไปไหน วันนี้ผมออกเดินเที่ยวให้คุ้นชินกับ พี่บัวบาน บัวงามกับบัวเขียว กำ <laughs> ลังจะไปหา <laughs> ไผสิไปหาไผเนาะบาดนี้ บัวงามมาหาก่อนแล้ว โอ้โห พี่บัวบานนี่ตัวใหญ่ตัวสูง ตัวดำเมี่ยมเลย ส่วนบัวงามของเรา ตัวเล็กกระติดเดียว
บัวงามมันจะเป็นบัวบานดู บัวงามจะเป็นบัวบาน สงสารมันสิ
ความหล่อประชันกันเลยค่ะผมหล่อไม่เท่าพี่บัวบานหรอกค่ะผมยังตัวเล็กอยู่
ยังปีเดียวกัน
ผมยังตัวเล็กอยู่
ปีเดียวกันแค่เป็นพี่5 เดือนแค่นั้นน่ะ รอเหรอวะคนรอเนาะ
บัวบุญแอเวนอยู่ไหมเลยบัวบุญเบอร์ช่อง
เอายางไปใส่ ยางเล่นบ่นี่
ย่างไปมา หาเจ๊เขา เดี๋ยวที่ไปแล้ว
อย่าไปกอดพี่ อย่าไปเฮ็ดพี่
มีปีอะไรปิด
โอ้ยมันในกันทอน คนละทอน ไหลมันน้อย คู่กันอยู่บ่อยู่แม่น
มายืนกินอ้อยบ้านพี่บัวคู่กับพี่บัวบานนะ บัวงามกับบัวบานดูคนละสีกันเลยนะคะดูคนละสีคนละชั้นเชิงกันเลย <laughs> คนละหุ่นกันเลยนะคนละหุ่นกันเลย มาเที่ยวด้วยกัน กะว่าจะได้เจอ คิดว่าพี่บัว บานนี้ออกไปก่อนแล้วที่ไหนได้เราว่าไง <laughs>